สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิชาแนลนะคะ มาอัปเดตนกน้อย ชีวิตนกน้อย ชีวิตนกน้อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง ป้าแสงมานั่งประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะ มาดูว่าเขายังรอดชีวิตอยู่ไหม แต่ ปรากฏว่าเดี๋ยวให้คุณดูค่ะ ให้คุณดูค่ะ นี่เพิ่งมาดูตะกี้เองค่ะ ไม่มีแล้วอะ นกแม่นกเขาจะคาบไปเหรอ นี่ไม่มีแล้วค่ะเนี่ย ไม่มีแล้วจริงๆด้วย เขาสามารถจะคาบลูกเข้าไปได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว เออนะ โอเค รอดตายแล้ว ไม่ใช่แมวค่ะ เมื่อกี้ไม่มีแมว ไม่มีแมว เดี๋ยวดูก่อน ไม่มีจริงๆเลยค่ะ ไปแล้ว เออ เขาก็ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงนกร้องด้วยนะ ตะกี้นกร้องใหญ่เลย เหมือนเสียงเข้ามาเรียกลูกอะ มีชีวิตรอดละ เช็คดูก่อนไม่ร่วง ไม่ร่วง นี่ก็ไม่มี เขย่าเขย่าแล้ว ไม่มี เออ เขา คาบลูกเขาได้เนาะ นกอะ ใช้ปากคาบเนาะ ไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ตายในนี้ด้วย โอ้ ช่วยชีวิตเขาได้แล้วรอดแล้วค่ะ ช่วยได้หนึ่งชีวิต รอดแล้วนกน้อย นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย นกน้อยคล้อยตกมาเดียวดาย แล้วก็เงียบเลยนะคะ ไม่มีเสียงนกเลยอะ ไม่มีเสียงนกร้องเลยเนี่ย แล้วที่บ้านป้าแสงจะมีนก นกเขาแล้วก็นกตัวนี้สวยมาก สีมันสวยนะ เขาจะต้องยืน เขาต้องคู่กันด้วยนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะ อยู่ตรงนี้ เนี่ยเขาต้องคู่กันนะเนี่ย สีสวย เขาเรียกนกอะไรไม่รู้นะ สีสวยมากอะ เขาจะคู่กันนะนกเนี่ย แล้วเขาจะไซส์เขาจะทำ อะไรนะ เหมือนแต่งตัวให้กันน่ะ เหมือนเขาจะแต่งตัวให้กัน <laughs> คุยกันว่าเนี่ย แล้วก็ชอบเกาะตรงนี้ แล้วขี้นกมันก็ร่วงลงมา ป้าแสงต้องใช้พลาสติกคลุมซุ้มตรงนี้เลย แบบบดบังความสุนทรีเลยอ่ะ เพราะว่ามันมีขี้นก ไม่งั้นต้องเช็ดต้องล้าง มันทุกวันทุกวันมันก็ไม่ไหวอ่ะ ก็เลยเอาพลาสติกคลุมซุ้ม ซุ้มของลูกสะใภ้เข้ามาให้ ตอนที่เขาย้ายบ้าน แล้วเขาก็ไม่เอามาคืน แล้วก็ได้เอาไว้นั่งตรงนี้ได้ อันนี้คือ นกไปแล้ว เราก็มาชม บรรยากาศบ้านเรา นี่เป็นแตงโมค่ะ มีดอกละ จะให้ลูกให้ผลหรือเปล่า หรือวันหลังจะเอาแตงกวาแตงธรรมดาเนาะมา จำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยบัลลังก์อะไรก็ไม่รู้ดอก เป็นไม้มาจากอะไรแถวแอฟริกาโน่นนะคะ ลืมโทรศัพท์ไม่ลืม เปิดฟัง พุทธวจนะตอนเช้าๆทุกวัน ไม่ฟังพุทธวจนะก็ฟังเพลง สลับอารมณ์กันไปเพลงฟังเพลงก็ทำได้สมาธิ ชั่วคราวได้เหมือนกันโล่งๆเพลงสากลยุค 60 เพลงที่อาจารย์เขาจะเปิดฟังแล้วก็พลอยฟังไปด้วยคุ้นหูไปด้วยเพลงสมัยใหม่ๆนี่ฟังไม่รู้เรื่องหรอก เก่าๆยังได้ศัพท์ได้อะไรบ้างใช่ไหมคะ ของอาจารย์นะแผ่นอะไรนะซีดีเต็มไปหมดเลยอ่ะ อยู่เยอะแล้วเขาเช้าๆเขาก็ชอบฟังป้าแสงก็เลยพลอย ซึมซับไปด้วย ชอบเลยชอบทำนองมันรู้มั่งไม่รู้มั่งเลยสรุปเอา summary เอาว่าหมายถึงอะไร เพลงไหนที่เราชอบ แล้วก็ฟังรู้เรื่องตลอด ทั้งเพลงวันนี้ไม่ได้เดินจงกรม เพราะว่า มัวแต่เลี้ยงนก <laughs> ดูนกลุ้นว่านก มันไปไหนอู้ดีใจจังเลยอ่ะแม่เธอมารับแล้วไอ้นกน้อยไม่มีแล้ว หรือทำลายเลย สลายรังเลย แล้วเขาก็ไม่ได้ร้องด้วยนะ ดังนั้นก็ร้องจิ๊ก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  มันส่งสัญญาณให้แม่มาเอา เขาคาบได้เนาะ ตัวมันก็นะ ปากคาบอ่ะ นกก็เห็นดูในอะไรนะดูใน ของ ท่องโลกกว้างอ่ะ ก็มีที่แบบนกมันช่วยเหลือลูกได้ใช่ไหมการคาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คาบลูก ให้ดูว่าเราช่วยชีวิตได้หนึ่งชีวิตแล้วเขามีชีวิตใหม่แล้วเจอแม่เขาแล้วไม่เป็นเด็กกำพร้าแล้ว เจอสมใจเจตนารมณ์แล้วได้ช่วยเขา เคี้ยวข้าว <laughs> เคี้ยวข้าวสองคำ ป้อนให้เขา ให้กินน้ำตรงนี้ด้วยน้ำตรงนี้ก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะคะเนี่ยเป็นน้ำใสป้าแสงแกนั่นน้ำทุกวันเลยนี่หญ้าหอม หญ้าหอมงามละมีสองกอกอนี้ กอนี้ก็จะเริ่มละอันนี้หอมกลิ่นหอม แล้วก็วันนี้ก็มาแยกต้นพลูด่าง นี่ดึกกว่านิดหนึ่งว่าทำอะไรบ้าง แยกต้นพลูด่างใส่นี่ใส่น้ำเอาขวดมาตัด2ท่อนแล้วก็ใส่น้ำแช่ไว้ตรงนี้ มันจะได้ พลูด่างถ้าได้น้ำมันก็งาม อันนี้ก็เอาเศษอาหารมาใส่แล้วก็เอาใบไม้กลบ มันจะย่อยสลายเป็นปุ๋ย ธรรมชาติ หลานที่อยู่เพชรบูรณ์อ่ะเขาทำเอาเศษอาหารใส่ต้นไม้ แต่ป้าแสงจะไม่ชอบคือมันมีกลิ่นเหม็น คราวนี้เรารู้ละ เอาใบไม้กลบ ไม่ได้ให้ แบบนั่นเฉยๆ ไม่งั้นก็จะมีแมงวันใช่ไหมแมงวันเขียวๆอ่ะไม่ชอบ ได้รู้แล้วแมงวันเขียวมาจากไหนมากินเศษอาหารเองเอาใบไม้กลบ มันก็ทำให้มีเชื้อแบคทีเรียย่อยสลายได้ไวขึ้นใช่ไหมคะนี่เป็นไผ่จีน ที่เมื่อก่อนจะซื้อดอกไม้มาบูชา พอ ครบวันที่จะเปลี่ยนก็เอามาเสียบ ไม่ได้ซื้อมาปลูกโดยเฉพาะนะเอาเสียบนี่ก็เหมือนกันนะ เสียบแล้วมันก็ขึ้นอันนี้เอาลงดินอันนั้นไอ้ ตรงนั้นได้น้ำถ้าลงดินจะเขียวหน่อยถ้าอยู่น้ำก็จะเป็นออกเหลืองๆประมาณนี้ ดีใจละได้ช่วยชีวิต ได้ช่วยชีวิตทารกน้อย ได้ชีวิตใหม่ให้เขานะคะ คลิปนี้ป้าแสงขออนุญาตคุยแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอภิ ชาแนลโตไปด้วยกันนะคะวันนี้ได้ช่วยชีวิตใหม่อีกหนึ่งชีวิตละให้รอดตาย ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชมอภิชาแนล สวัสดีค่ะ